สวัสดีจ้าพี่น้อง สิพามาเก็บเห็ดเผิ้งเกาลัดเนาะจ้าเนาะ ดอกงามงามเด้อพี่น้อง นี่แข็งโป๊ะเลย ดอกงาม แต่บางดอกก็เฒ่าแล้วเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแข็งนะคะ มันแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัดเขาว่าเนาะ ดอกจูมมันเนาะจ้าเนาะนี่ พี่น้อง งามคัก แต่มันออกบ่หลายแหม นี่ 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 ออกบ่ค่อยหลาย โอ้ โอ้ นี่ มีหลายอยู่ทางนี้ จะไปแกงกินเนาะจ้าเนาะนี่ เห็ดผึ้งเกาลัดเนาะจ้าเนาะ ดอกแข็งเด้อพี่น้อง ดอกแข็งแข็งเด้ ดอกแข็งแล้วกินแซ่บพร้อมเด้อจ้าเด้อนี่ ไม่ได้ดอกอ่อนหลายดอกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ เอาเมื่อกี้ดอกนึงไปใส่ นี่ ต้องเบิ่งดีๆเด้อ มันสิออกเป็นฝูงเป็นกลุ่มเนาะจ้าเนาะนี่ พี่น้องเอ้ย เหยียบเห็ด <laughs> มันแนมบ่เห็น หันกลับมาจั่งเห็นเนาะจ้าเนาะนี่ โอ้ย มันสิออกเป็นกลุ่มเนาะจ้าเด้อ สิแซ่บกว่าเห็ดเผิ้งหวานเด้อจ้าเด้อนี่ เพราะมันแข็ง มันแข็ง แข็งกึบกึบกึบเลยเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ย่างไปย่างมาก็มาเหยียบเห็ด พี่น้องเอ้ย มันจะออกเป็นหมู่ นี่หมู่หนึ่งเนาะจ้าเนาะนี่ เขาเรียกเห็ดผึ้งเกาลัด แข็งกินแซ่บเด้อจ้าเด้อ แซ่บกว่าเห็ดผึ้งหวาน บ่ได้กินเห็ดผึ้งนี่ เจ้าสิลืมเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้าเนาะ โอ้ กำลังสิออก มื้ออื่นต้องมาจอบเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะนี่ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่งามจ้าพี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันออกดำๆ มันแนมบ่ค่อยเห็นเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าหญ้ามันหนาเนาะจ้าเนาะ เราต้องระวัง เบิ่งงามๆ พี่น้องนี่ งามคัก มาเจอดอกเฒ่าหลายดอกอยู่เนาะจ้านี่ เฒ่าแล้ว อันนี้ดอกอ่อนๆ นี่ก็เกือบเฒ่าเนาะจ้าเนาะ พ้อหมู่หนึ่งพอได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะ เอิ้นเห็ดเผิ้งเกาลัดเนาะจ้า มันออกบ่ค่อยหลาย มันออกบ่ทั่วป่า ป่าใหญ่ซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว หลายดอกอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังงามๆ โอ้ย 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 นี่เด้อจ้ะเด้อ กำลังงามๆ เบิ่ง อู้ย ขาใหญ่พร้อม ขาใหญ่พร้อม นี่เด้อจ้ะเด้อ ขาใหญ่พร้อม มันจะออกเป็นหมู่กัน พ้อก็พ้อเป็นหมู่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย นี่ โอ้ย อันนี้เน่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ พ้อกันพ้อเป็นหมู่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายคลิปใหม่เบิ่งเนาะจ้ะเด้อ นี่มัน 4 นาทีแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคันพ้ออีกหมู่สิถ่ายให้เบิ่งอีก ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ให้นะจ้ะเด้อ